เรามาตามข่าวสารของเจาคันเซโลกันหน่อยนะครับ ตอนนี้มีรายงานบอกว่าจอร์จเมนเดสครับเอเย่นของเจาคันเซโลนะได้ไปคุยกับบาร์ซ่าแล้ว เรื่องที่จะเสนอให้เจาคันเซโลไปอยู่ด้วยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวล่าสุดจาก Diario Sport ครับรายงานเมื่อคืนนี้นะ บอกว่าจอร์จเมนเดสเอเย่นคนดังกำลังปั้นดิวเจาคันเซโลครับให้ย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ถ้าหมดสัญญายืมตัวกับเสือใต้บาเยิร์นแล้วจอร์จเมนเดสเนี่ยกำลังคุยกับบาร์ซ่าครับเกี่ยวกับการดึงเจาคันเซโลนักเตะภายใต้การดูแลของเขาเนี่ยไปอยู่กับบาร์ซ่าด้วยสัญญายืมตัวช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เจาคันเซโลเนี่ยย้ายจากแมนซิตี้ไปอยู่กับบาเยิร์นครับด้วยสัญญายืมตัวครับหกเดือนเมื่อช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับพร้อมออปชั่นซื้อขาดเจ็ดสิบล้านยูโรแต่คาดว่าเสือใต้บาเยิร์นไม่น่าจะซื้อขาดเขาและเตรียมส่งเขากลับไปให้เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้ด้วยในรายงานล่าสุดบอกว่าเจาคันเซโลครับอาจจะต้องมองหาทีมใหม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ขณะที่บาร์ซ่าก็อยากจะได้ตำแหน่งแบ็คขวาคนใหม่ครับดังนั้นเจาคันเซโลน่าจะเป็นอีกตัวเลือกของบาร์ซ่าก็เป็นได้เพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็ยังไม่มีเงินมากพอสำหรับการเซ็นสัญญากับฮวนฟรอยครับแบ็คขวาคนอาร์เจนตินของบียาร์เรอัลโอ้โหต้องบอกเลยว่าจอร์จเมนเดสตอนนี้กำลังพูดคุยกับบาร์ซ่าอย่างหนักให้ดึงเจาคันเซโลเนี่ยไปอยู่ด้วยครับพร้อมสัญญายืมตัวช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดหลังจบฤดูกาลหน้าซึ่งน่าจะเหมาะสมกับสถานการณ์ทางการเงินของบาร์ซ่าในปัจจุบันหลังจากนี้ไปก็ต้องมาตามว่าอนาคตของเจาคันเซโลจะเป็นยังไงต่อไปครับกลับมาจากเสือใต้บาเยิร์นแล้วน่าจะต้องหาทีมใหม่จริงๆเพราะว่าแมนซิตี้ไม่น่าจะใช้งานเขาอันนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับบาร์ซ่าก็มีส่วนว่าจะเป็นสโมสรต่อไปของเจาคันเซโลก็เป็นได้ครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็จัดมาวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม